โรงพยาบาลสวนสราญรมย์เป็นโรงพยาบาลจิตเวชแห่งแรกในส่วนภูมิภาค และเป็นแห่งที่สองของประเทศไทย ตั้งอยู่ที่หมู่สาม ตำบลท่าข้าม อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีพื้นที่ทั้งหมด สี่ร้อยสิบสอง ไร่ ทำพิธีเปิดให้บริการ เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ โดยใช้ชื่อ โรงพยาบาลโรคจิตสุราษฎร์ธานี จนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด จึงเปลี่ยนชื่อเป็นโรงพยาบาลสวนสราญรมย์อย่างเป็นทางการ ตามชื่อที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก พระราชทานนามพื้นที่แห่งนี้ ครั้งเสด็จประพาสมณฑลปักใต้ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด โรงพยาบาลสวนสราญรมย์มีพื้นที่รับผิดชอบในการรักษา ครอบคลุมภาคใต้ตอนบนทั้งหมด เจ็ด จังหวัด ประกอบด้วย จังหวัดชุมพร ระนอง นครศรีธรรมราช พังงา กระบี่ ภูเก็ต และจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีนายแพทย์จุมพจน์พรหมศรีดา เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลคนปัจจุบัน ดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ เป็นองค์กรที่มีความเป็นเลิศด้านสุขภาพจิต และจิตเวชผู้สูงอายุของประเทศ และพัฒนาระบบบริการสุขภาพจิต และจิตเวชในเครือข่ายบริการสุขภาพที่ สิบเอ็ด ให้มีความเข้มแข็งในการจัดการบริการสุขภาพที่มีคุณภาพให้ประชาชนมีสุขภาพจิตที่ดี โดยยึดหลักหรือเข็มมุ่งคุณภาพ สาม ประการ อันได้แก่ หนึ่ง ครอบคลุม ให้การรักษาอย่างมีประสิทธิภาพ ครอบคลุมโรคทางจิตเวชและโรคที่วินิจฉัยร่วม ด้วยการตรวจรักษาแบบองค์รวม ครอบคลุมทั้งด้านร่างกาย จิตใจ สังคม และจิตวิญญาณ สอง ปลอดภัย นอกจากการรักษาจะครอบคลุมในทุกด้านแล้ว ความปลอดภัยก็ยังเป็นหัวใจสำคัญที่เราคำนึงถึงและปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ผู้ป่วยต้องไม่ทำร้ายตนเอง ไม่เป็นอันตรายต่อผู้อื่น และไม่มีผลแทรกซ้อนจากการรักษา เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ อันเป็นเข็มมุ่งคุณภาพข้อที่สาม นั่นคือการเป็นองค์กรแห่งความสุข ได้ผลลัพธ์ตามตัวชี้วัดที่กำหนด ทั้งด้านการให้บริการ การบำบัดรักษาที่เหนือกว่าตติยภูมิ และพัฒนาสู่ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านทางจิตเวชผู้สูงอายุให้เป็นต้นแบบระดับประเทศ โดยบุคลากรของโรงพยาบาลทุกคนยึดค่านิยมในการทำงาน สาม ประการ ได้แก่ หนึ่ง มีความอ่อนน้อม สอง มีการพัฒนาตนเองให้มีความพร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงของโรงพยาบาล และ สาม แสดงถึงการทำงานเป็นทีม ตลอดจนมีการประสานงานร่วมกับเครือข่าย ทั้งในและนอกระบบสาธารณสุข นอกจากนี้ โรงพยาบาลสวนสราญรมย์ยังมีส่วนร่วมช่วยเหลือสังคมในภาวะวิกฤต เช่นการบริการฮอตไลน์สายด่วน เพื่อให้คำปรึกษาแก่ประชาชนทั่วไป และการออกหน่วยเคลื่อนที่เพื่อเยียวยาฟื้นฟูจิตใจ ส่งเสริมพัฒนาบุคลากรของโรงพยาบาล ด้วยการอบรม การศึกษาดูงาน การพัฒนาศักยภาพเครือข่าย ในหลักสูตรเฉพาะทาง สาขาการพยาบาลสุขภาพจิตและจิตเวช รวมทั้งเป็นแหล่งฝึกปฏิบัติ ทั้งนักศึกษาแพทย์และพยาบาล ในขณะเดียวกัน ยังให้ความสำคัญในการส่งเสริมสภาพแวดล้อมในการทำงาน และการดูแลผู้ป่วย ด้วยการจัดสถานที่ให้มีภูมิทัศน์ที่สวยงาม ร่มรื่นไปด้วยบรรดาแมกไม้ มีศูนย์ออกกำลังกาย นวดแผนไทย และลานกิจกรรมกีฬา ซึ่งเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจของบุคลากร และผู้ป่วยที่อยู่ภายในโรงพยาบาล ตลอดจนบุคคลภายนอกที่เข้ามาเยี่ยมเยือน ยิ่งไปกว่านั้น โรงพยาบาลสวนสราญรมย์ยังให้ความสำคัญและส่งเสริมด้านความสุข และการเรียนรู้แก่ผู้ป่วยและบุคลากรภายในโรงพยาบาล ผ่านทางการจัดกิจกรรมพิเศษต่างๆ เช่น กิจกรรมวันเกิด เปิดบ้านเรียนรู้ ทำบุญ แข่งขันกีฬา กิจกรรมวันขึ้นปีใหม่ และกิจกรรมต่างๆอีกมากมาย เพื่อให้ทั้งผู้ให้และผู้รับบริการมีความสุขไปพร้อมๆกัน จากความมุ่งมั่นทุ่มเททั้งหมดของเรา ทำให้โรงพยาบาลสวนสราญรมย์ได้รับรางวัลจากหลายองค์กร หลากสถาบัน หนึ่งในนั้นคือรางวัลชนะเลิศ และรองชนะเลิศ หน่วยงานที่มีผลงานดีเด่น ด้านการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม หก ปีติดต่อกัน จากพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาส และยังได้รับการรับรองมาตรฐาน เอช เอ Reaccreditation จากสถาบันพัฒนาและรับรองคุณภาพโรงพยาบาล ซึ่งเป็นสถาบันหลักในการดำเนินการเกี่ยวกับการประเมินระบบงาน และการรับรองคุณภาพ รวมทั้งกำหนดมาตรฐานของสถานพยาบาล อันเป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ เป็นเครื่องหมายแห่งคุณภาพของโรงพยาบาลสวนสราญรมย์ วันนี้เราพร้อมแล้วที่จะก้าวไปข้างหน้า และพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อเพิ่มคุณภาพ ความเข้มแข็ง และความมีประสิทธิภาพทางวิชาการ สรรสร้างองค์ความรู้นวัตกรรมของการจัดบริการสุขภาพจิต และจิตเวชแก่ประชาชน ให้มีคุณภาพดียิ่งขึ้น ทั่วถึง เป็นธรรม ทันท่วงที มีธรรมาภิบาลเป็นต้นแบบโรงพยาบาลจิตเวชที่ดีของประเทศ พร้อมก้าวสู่ประชาคมอาเซียน และอนาคตต่อไป